อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้ สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ สรุปแล้วเมื่อวานนี้ซึ่งผมสงสัยว่าจะเป็นเฟกนิวหรือไม่กรณีที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนั้นออกมาต่อว่าต่อขานคุณทักษิณชินวัตร แล้วก็ประกาศตัดญาติขาดมิตรกันเลยทีเดียว ที่มันเป็นความจริงก็เพราะว่าอะไรครับหนึ่ง คุณวันอยู่บำรุงก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวต้องไปถามพ่อเหลิมก่อน ผมจะตั้งข้อสังเกตว่าพอมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้น คุณวัน รู้สึกว่าจะอยู่บ้านเดียวกับคุณเฉลิมนะ แล้วทำไม ไม่ใช่ทำไมจริงๆแล้วต้องถามก่อน ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไร พ่อได้โพสต์แบบนี้จริงไหม แล้วถึงมาขึ้นไลฟ์นึกออกปะ ไม่ใช่อยู่ๆมาไลฟ์แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปถามคุณพ่อก่อนอ่ะ อันนั้นกรณีหนึ่ง กรณีที่สองคุณภูมิธรรมเวชชัย ก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์ เขานับถือ คุณเฉลิมอยู่บำรุง จะไปเคลียร์ แล้วก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบคุณจตุพรพรหมพันธ์ เนี่ย คุณภูมิธรรมพูดแบบนี้ ก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องจริง นะ แล้วก็ปรากฏว่าคุณเฉลิมก็ออกมาตอบโต้ นายกเศรษฐาทวีสินในการให้สัมภาษณ์ คือตอนนี้นายกเศรษฐาพูดอะไรก็ผิดไปหมดแหละครับมันหมดเวลาฮันนีมูนมันหมดเวลา ที่ จะมีความสุขแล้วจากนี้ไปจนกว่าคุณเศรษฐาจะพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่รู้จะพ้นเร็วๆนี้ หรือพ้น จนหมดวาระก็ตาม คุณเศรษฐาจะโดนกระหน่ำโซลาร์เซลล์เยอะแยะ มากมายจริงๆผมจะบอกให้ ฉากแรกก็เจอพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กับทนายอนันตชัย จัดการไปแล้วยื่นเรื่องไปที่ปปช.แล้วในการแต่งตั้งผบ.ตร.ต่อศักดิ์นะอันนี้เป็นกรณีแรกแล้วก็จะมีอีกหลายต่อหลายกรณีด้วยกัน นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมก็สงสัยว่าแล้วคนที่มาเล่าให้ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมฟังนั่นคือใครครับ แล้วไปฟังคำพูดคำนี้มาจากไหน มีทางเดียวก็จึงเข้าไปในโรงพยาบาลไปเยี่ยม คนที่ไปเยี่ยมก็มีนับตัวคนได้นะครับที่ลงชื่อไว้สิบคนแรกก็ไม่รู้มีใครเพิ่มเติมหรือเปล่าก็ไปเช็คบัญชีรายชื่อของโรงแรมได้ ว่ามีใครไปเยี่ยมได้บ้าง อ่ะแล้วก็มาดูซิว่าใครบ้าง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  แล้วอันที่สองก็น่าจะเป็นหมอครับ หรือเป็นพยาบาล หรือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ที่อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจครับ อาจจะไปพูดคุยกัน นะ ไป ไปดูแล ไปเอายาไปให้หรือไปตรวจอะไรทำนองนี้พูดคุยกัน ก็ ต้องเป็นบุคลากรทางการแพทย์เพราะว่าคนอื่นคงไม่ได้เข้าไปพูด หรือพูดนานแล้วพูดตั้งแต่ยังไม่ได้เดินทางเข้ามาประเทศไทย ก็คงไม่ใช่ครับ หรืออาจจะใช่ก็ได้คือมันอย่างนี้คือไอ้คนคนนี้แหละคนลึกลับคนนี้แหละแต่ต่อไปก็จะไม่รับแล้วล่ะ เดี๋ยวร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็จะออกมาบอกแล้วว่าคือใคร ก็ อาจจะไปเจอกับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิม นึกออกป่ะไปเจอก็เลยการมีการพูดคุยกันเงี้ย ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอาจจะบ่น เฮ้ย แม่งเราไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยว่ะรัฐมนตรีก็ไม่ได้ เนาะ ประธานกรรมาธิการก็ไม่ได้ ลูกชาย สอบตกก็น่าจะได้ มีตำแหน่งหรือเปล่าวะ อะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีก็ดี ที่ปรึกษา เลขาโอ้โหกระทรวงแม่งมีตั้งเยอะแยะของพรรคเพื่อไทยอ่ะ น่าจะเจียดให้ ลูกชายวันอยู่บำรุงสักตำแหน่งหนึ่ง เฮ้ยทำไมไม่ได้วะก็คงจะบ่นเลยทำนองนี้ ไอ้คนคนนี้แหละก็คงจะบอกว่าอ๋อเขาไม่ให้หรอกผมเคยฟังคุยกับคุณทักษิณเขาบอกว่าไอ้สองพ่อลูกนี่มันกวนตีน ไม่ให้ตำแหน่งมันหรอก มันอาจจะเป็นกรณีแบบนี้ครับ นะ ที่เกิดขึ้นเป็นการคุยกันไปนะแล้วก็ ร้อยตำรวจเฉลิมห้ามบอกใครนะครับเป็นความลับนะครับเหยียบไว้เลยนะครับ ผมไปฟังมาเป็นอย่างนี้นะครับ นั่นแหละ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นจริงเป็นจังแน่ ก็คือคนแก่นะ มักจะปากเร็ว พูดจาไม่ พูดไปเรื่อยเปื่อย กรณีคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็เหมือนกันอ่ะ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยจะพูดทำไมพูดเพื่ออะไร จริงๆเขาก็มีสิทธิ์พูดแหละแต่ไอ้คนฟังอ่ะมันทำไมข้าไปบอกคุณจตุพรพรหมพันธ์ คือคนใกล้ชิดเราอ่ะตอนนี้มันดีกันอยู่อ่ะ ดีกันอยู่แล้วก็พูดไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นปรากฏว่าตอนหลังไม่ดีกันมันก็คาบไปบอกเพื่อให้เรามาชนกัน ผมเคยเจอบ่อย นะครับ ตอนที่ไอ้สองคนนั้นมันดีกันอยู่อ่ะ มันร่วมทำงานกันอยู่อ่ะมันร่วมเสวยสุขกันอยู่อ่ะ ไม่มีปัญหาพอมันแตกคอกันปุ๊บ คนหนึ่งก็มาบอกผมว่าเฮ้ย อาจารย์กิต ไอ้นั่นน่ะมันด่าอาจารย์กิต แน่ คือมึงเพิ่งมาบอกมึงมาบอกกูตอนที่มึงทะเลาะกันตอนมึงไม่ทะเลาะกันมึงไม่เห็นบอกกูเลยแล้วก็พยายามจะเล่าว่ามันด่าอะไรผม ผมก็เลยตัดปัญหาคือไม่อยากฟังไงผมบอกก็ไม่เป็นไรครับผมก็ด่าเขาเหมือนกันจบข่าว แต่เรื่องของจตุพรของเฉลิมมันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิครับ แล้วรัฐบาลชุดนี้นะผมจะบอกให้นะ นายกเศรษฐาไม่รู้มีอำนาจ เต็มหรือเปล่าก็คงมีอำนาจไม่เต็มแต่มีอำนาจ จะมีหรือเปล่าเท่านั้นเองไม่เต็มมันเต็มอยู่แล้ว การแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆมีสิทธิ์เลือกมีสิทธิ์ตัดสินใจไหม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกับเสร็จ เสร็จนาเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลหรือเปล่า ก็ไม่รู้นายกเศรษฐาก็บอกว่าตำแหน่งมันมีมาน้อยมันน้อยก็ตำแหน่งมันน้อยจริง มันน้อยจริงแต่มันควรจะให้ใครบ้างไง นึกออกป่ะ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท โจมตีพรรคก้าวไกล เข้าข้างพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดครับ เอาตัวเข้าไปเสี่ยง ไปรบกับพวกสามนิ้วรบกับพวกเด็กๆรบกับพวกด้อมส้ม มาโดยตลอด ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ก็ไม่ว่ากัน ไม่ได้เป็นอะไรเลย น่าจะแต่งตั้งเขาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีหรือเปล่าวะ ถ้าผมเป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ผมจะคิดว่าไอ้ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่พวกมึงแต่งตั้งกันน่ะ มันดีกว่ากูตรงไหนวะ แล้วมัน ช่วย มึงตรงไหนวะ ผมจะคิดอย่างนี้นะถ้าเป็นผม ผมก็ไม่รู้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์คิดอย่างนี้หรือเปล่า การที่ไม่แต่งตั้งเป็นอะไรเลย หรือก่อนที่พลตำรวจเอกเสรีจะลาออกจากสสอ่ะ เคยไปคุยไปคุยกับเขาไหมว่าเดี๋ยวผมจะให้เป็นประธานกรรมาธิการนะครับ ผมจะดัน ประธานกรรมาธิการปปชนะครับอะไรทำนองนี้ คุยหรือเปล่า ไม่คุยปล่อยเขาไปเลยแล้วเป็นยังไง ตอนนี้คนที่น่ากลัวที่สุด ก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ นะครับ ก็ไปเรื่องปปชเรียบร้อยแล้ว อีกคนหนึ่ง ก็ไม่มีตำแหน่งอะไรเลย ทั้งๆ ทที่คนคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีได้มีแนวคิดที่ดี แต่ปรากฏว่าแนวคิดที่ดีแต่ไม่ถูกใจ คนมีอำนาจในพรรคเพื่อไทย คุณจตุรนต์ฉายแสงครับ ไม่มีตำแหน่งอะไรเลย ประธานกรรมาธิการก็ไม่ได้เป็น จบ แต่นี่เขาก็ไม่ออกมาตอบโต้อะไรเขาเป็นผู้ใหญ่พอ เขาก็นิ่งๆก็เป็นสสธรรมดาก็ทำงานได้ทั้งๆจริงๆเขาต้องเป็นแกนนำพรรค เพื่อไทย ขนาดหมอทศพรยังได้เป็นประธานกรรมาธิการเลย แต่คุณจตุรงค์ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ โอเค แล้วใครอีกอะ ที่ผลัก มิตรไปเป็นศัตรูอะ ก็ร้อยตำรวจเฉลิมเนี่ย นะแล้วพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เนี่ยแล้วก็คุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ย นั่นแหละครับ คิดดูไปแต่งตั้ง ใครก็ไม่รู้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี มันก็น่าน้อยใจเหมือนกัน ก็แสดงว่าแตกแล้วนะครับ คุณภูมิธรรมไม่มีปัญญาหรอกครับที่จะไปเคลียร์กับร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุง ไม่มีปัญญาหรอกครับเพราะว่า ถ้ามีคนมาด่าผมอย่างนี้ไม่ต้องเคลียร์หรอกครับผมสวนแน่ หาว่าไม่แต่งตั้งมาหรอกมันปากหมาทั้งพ่อทั้งลูก ไม่ใช่ปากหมามันกวนตีนทั้งพ่อทั้งลูก เขาเขาไม่ได้ใช้คำว่ากวนตีนนะเขาใช้ในสื่อเขาใช้คำว่าโกนอวยโกนโอยแต่ร้อยตำรวจเฉลิมบอกว่าอย่าพูดถึงมือถึงตีนก็ผมก็สรุปว่าคงจะพูดว่ากวนตีนเนี่ย นั่นแหละครับคนที่มีอำนาจวาสนาได้ดิบได้ดีเพราะปาก ก็มักจะเจอปัญหาอย่างนี้เพราะปากเช่นกัน คุณสนธิลิ้มทองกุลเป็นยังไงครับ แต่ก่อนก็ดีๆกันอยู่ คุณทักษิณก็ผลักมิตรไปเป็นศัตรูและศัตรูคนนี้ ซึ่งเหมือนกับไม่มีอะไรเลย กับล้มรัฐบาล คุณทักษิณชินวัตรได้ นะครับ นั่นแหละครับคือการเมืองก็เป็นเรื่องของอำนาจตราบใดที่เกี่ยวอำนาจไม่ลงตัวตราบใดที่ผลประโยชน์ในตำแหน่งไม่ลงตัว ตราบนั้นก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละครับ คนที่เป็นนักการเมืองบางครั้งก็พูดไม่ได้ต้องยอมกลืนเลือดตัวเองนะครับ จริงๆเพื่อเพื่ออะไร เพื่อการแต่งตั้งรอบสองอาจจะมีชื่อ เป็นรัฐมนตรีอาจจะมีตำแหน่งตำแหน่งอะไร ก็ได้นะครับมันก็เป็นแบบนี้นั่นเองครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ แล้วจริงๆคุณวันอยู่บำรุงก็มีสิทธิ์จะต้องลงสสนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไอซ์รัชนก ติดคุกนะในคดีหนึ่งหนึ่งสองอ่ะแม้จะติดคุกวันหนึ่งนะถ้าศาลไม่ให้ประกันตัวนะก็ต้องหลุดจากการเป็นสสเลยแต่ถ้าศาลให้ประกันตัวก็ยังสู้คดียังอุทธรณ์ได้ ก็แล้วจะไปอยู่พรรคไหนอะแต่ไม่เป็นไรหรอกคนอย่างคุณวันอยู่บำรุงก็มีพรรคให้อยู่เยอะแยะมากมายอยู่แล้ว ทางที่ดีนะ ก็อยู่พรรคก้าวไกลซะเลย ก็ได้จบไปเลย ได้เป็นสสแน่เพราะงั้นก็ต้องไปแข่งกับพรรคก้าวไกลอีกก็ไม่รู้กระแสมันจะเป็นยังไง พรรคก้าวไกลก็อาจจะส่งคนมา เอาตำแหน่งคืนก็ได้ก็ไปอยู่พรรคก้าวไกลเลยดีที่สุด เชื่อผมเลย นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ พวกเราคนธรรมดาสามัญอย่างนี้ครับผมไม่ต้องไปสนใจพวกผู้มีอำนาจเท่าไหร่ครับเขาก็รบกันไป เขาก็ ต่อรองกันไป แต่ทุกคนนะครับเขาก็อยู่ดีกินดี มีเงินเยอะแยะมีเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้าน ไอ้พวกเราไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกครับ แต่สักล้านยังหาไม่ได้เลยครับเราก็ดูเขา เพื่อประดับความรู้ของพวกเราครับผม วันนี้ผมก็อยู่ที่หมู่บ้านอารีนานะครับพรุ่งนี้เจ้าของหมู่บ้านก็จะไปร่วมงานกับผมงานเปิดตัวพ็อกเก็ตบุ๊กของผมครับ คาถาตำราพลิกชีวิตครับ จะเปิดตัวพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาที่โรงแรมพิษณุโลกออคิดนะครับ สั่งซื้อได้นะครับเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท เงินเข้ากองทุนอิสรพลครับไปช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็ไปดูแล หมาจรจัดและจะไปสร้างฉัตรให้กับพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาด้วยครับ ฟังผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วย วันอาทิตย์นี้ วันเสาร์ผมจะเข้ากรุงเทพวันจันทร์ก็จะไปศาลอาญาธนบุรีนะครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน